สวัสดีครับเพื่อนๆกดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วก็ไปกดที่ช่องจะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วลูดดูคลิปเหรียญต่างๆ200กว่าคลิปได้เลยครับช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าเหรียญโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊กนะครับตอนนี้ผมจะให้เวลา3วินาทีให้เพื่อนๆกดหยุดแล้วก็ดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ หรือจะแคปหน้าจอแล้วไปขยายดูเองก็ได้3วินาทีเริ่มนะ กดหยุดอ่านเองนะ1วิ2วิ3วิ โอเคกดหยุดเวลาปั๊บแล้วก็อ่านเองดูภาพเองแคปภาพไปขยายดูเอง ต่อมาดูวิดีโอครับ ปี2534เนาะ1บาทปี2534พระเศียรตรงนะครับ มาดูสดๆคลิปผมจะสั้นๆนะครับ2นาทีอย่างเงี้ย3นาทีไม่เกินนะครับ ว้าว นี่ไง ปี2534ก็จัดสวยวิ้งอยู่นะ โอเคเลย โดนจับนิดเดียวเอง ยังถือว่าเป็นดีอยู่ไม่มีรอยขีดข่วนเงี้ย เนาะ โอเคครับ1 2 3แคปหน้าจอกดหยุดแล้วก็แคปหน้าจอ1 2 3กดหยุดแล้วก็แคปหน้าจอ ทีนี้ผมจะเอาใจแฟนคลับ YouTube ผมนะ1 2 3กดหยุดดูเองนานเท่าไหร่ก็ได้แคปหน้าจอก็ได้ มา ขยายครับขยายครับยิ่งกว่ากล้องจุลทรรศน์อีกเอาใจแฟนคลับช่อง YouTube ผม1 2 3กดหยุดครับ อุ๊ยตรงนี้เหมือนปั๊มแล้วมันแบบมันโค้งๆยังไงไม่รู้เนาะ แปลกดี เหมือนปั๊มเคลื่อนๆด้วยนะ ดูใกล้ๆแล้วนะมาดูเหรียญนี้1 2 3กดหยุดดูเองนะจ๊ะ แคปหน้าจอขยายภาพเองก็ได้ แต่เอาใจแฟนคลับ YouTube ผมขยายให้ดูยิ่งกว่ากล้องจุลทรรศน์อีกเป็นไงครับ ขอบบนๆน่ะมันจะนูนๆขาวๆเนาะเบลอๆเนี่ยตรงนี้ก็เบลอเนี่ยเห็นไหม เนี่ยตรงนี้ก็เบลอเนี่ย เบลอ เนาะ โอเคครับเห็นชัดกันนะกดหยุดดูเอง นานเท่าไหร่ก็ได้แล้วก็แคปหน้าจอไปขยายดูเองต่อได้เลยนะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆที่ติดตามชมนะครับ เป็นไงครับ ผมจะนำเหรียญหายาก ถ้ามันถูกขายไปแล้วท่านจะไม่มีทางเห็นอีกแน่นอนผมจึงต้องบันทึกภาพไว้เป็นประวัติศาสตร์นะครับเป็นประวัติศาสตร์เลย นะครับ ยังไงก็จะมีเหรียญใหม่ๆจากทั่วโลกให้เพื่อนๆได้ชมกันหายากราคาแพงแน่นอนครับ ตอนนี้ เปิดประมูลขั้นต่ำก็934บาทแล้วโอ้โหเดี๋ยวประมูลไป1,000 กว่าบาทแน่นอน นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับเพื่อนๆ จะดูคลิปผมตอนเช้าคลิปหนึ่ง3นาทีกลางวันกินข้าว3นาทีแอบเข้าห้องน้ำตอนทำงาน3นาทีเย็นกลับบ้าน3นาทีกลางคืนก่อนนอน3นาทีก็5คลิปก็15นาทีเอง3 5 15ถ้าดู10คลิปก็ครึ่งชั่วโมงต่อวันเอง ผมทำคลิปสั้นสุดแล้วนะ ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามนะครับสวัสดีครับ